สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ ต้องตักฟองออกด้วยนะคะ เพราะว่าฟองจะทำให้น้ำซุปเราขุ่นค่ะ พอหรี่ไฟแล้ว